ได้ไหม
เออ
<laughs>
เออให้นั่งรถมาเลยเหรอ
พวกเขาใช้อยู่เขาใช้อยู่เดี๋ยวนะแชร์ location ไปก่อน
เออเอามาขายเลย
มาติมาติ มาได้ใช่ไหมมาได้ใช่ไหมพี่
เออ มาได้มาเลยไม่ว่าเลยเนี่ยตะกร้า7กีสว่างจริงเพื่อนบอกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกีสว่างจริงเดี๋ยวให้พี่โกติเลียให้ดูว่าหวานไหมพี่โกติ
มาได้ มา
มันเป็นเซรั่มทากีนะแต่มันกินได้ มาทำหน้าทำไมหน้าทำหน้าเลิกลากอ่ะ มันเลียที่มือเอามือถูเอาถูถูถูพี่โกติถูก่อนถูแล้วก็ลองเลียดูลองเลียดูแล้ว โอเว่น ซุงวอน เอออ่ะเลียดูเลียดู
ให้หนูเลียออกอากาศนี่นะ
เลียเลย ดมแล้วเป็นยังไงดมแล้วเป็นยังไง
หอม
เออ
ชิมที่ไปเดี๋ยวก่อนด้วย
เออ
เดี๋ยวแล้วมีกล้องรอถ่ายด้วย เดี๋ยวมิติใหม่ของชีวิตหนูมากเลย
อ่ะเลียดู
อร่อยนะ
เออ เซรั่มทากี
โอ้ย หนูหยุดยิ้มไม่ได้
น้ำตาไหลแล้ว ไม่เคยกินกีหวานขนาดนี้มาก่อน
ไม่ใช่ คือ ไม่เคยเจอว่า เอาที่ทากีมาแล้วให้หนูมาเลียอากาศเนี่ย
หวานนะ หวานไหม
คือก็หวานแหละ
เนี่ยพี่โอเว่นบอกหวานหอม ติดใจแล้ว
บีบใส่ปากเลยได้ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
เซรั่มทากี เพื่อนผมบอกว่า อยากให้ทำเซรั่มไม่ใช่เด็กๆทุกคนในแบบด้อมผมอะแฟนคลับอยากให้ทำเซรั่มทากีผมก็คิดว่าแบบเฮ้ยถ้าทำเซรั่มทากีสว่างมันทำไม่ยากหรอกแต่ว่าอยากทำให้มันหอยมันหวานด้วยเพราะเรารู้ดีว่าเขาใช้งานยังไง
ใช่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  เอ้ย
เราก็เลยแบบทำให้แบบนอกจากจะสว่างสว่างอะนะ
เอ้
มันต้อง sweet พอผู้ชายลงลิ้นไปทั้งตัวคนโดนลงทั้งตัวเขาเองอะต้องสะพรึงเนี่ยพี่โกติยังสะพรึงเลย
ย
<laughs> ตะกร้า7นะครับนะเป็นไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะจะเล่าให้ฟังคุณพี่แอปเปิ้ล <coughs> สกินแคร์กินได้มีมาเป็น100 ปีแล้ว
จริงเหรอ
เป็น100 ปีแล้วลิปสติกอะ
อ๋อ
food grade ยาสีฟันก็ food grade เขาทำกันมาเป็น100 ปีแล้วแต่แค่ผมอะผมก็แค่เปลี่ยน feature ใหม่ว่าทำเป็นสกินแคร์กินได้แต่ย้ายไปเป็นเซรั่มทากีแค่นั้นเองมันกินได้มันมีมานานมากแล้วครับ
อ๋อ
มันมีมานานมากแล้วแต่ทุกคนแบบแค่แบบเฮ้ยมันไม่อันตรายหรอกลัวจังเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเออ
มันไม่อันตรายเลยครับ ฮะ
เท่าไหร่นะ
จริงเหรอ
พี่กดเลย 4,300 บาท
4,300 บาทแล้วไม่ถึงนาทีเนี่ย
วันนี้ขอแสนเขาเคยทำแสนเท่าไหร่
อันนั้น300,000
300,000ไอเฟิร์สเหรอ เอาแค่ 20,000
อุ้ยเขาอุตส่าห์เขาบอกผมว่าอย่าเพิ่งไปบอกพี่โกติเขารู้แล้วนะ
เอาแค่ 20,000 เอาแค่20,000พอเอาแค่ 20,000พอ
<laughs> เขารู้แล้ว
ตอนแรกอะเฟิร์สจะกลับแล้วเพราะว่าเสียมารยาทหลังที่บอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าแบบอยู่เป็นเพื่อนกัน กลัวพี่รู้ยอดไง ตอนนี้รู้ยอดแล้ว
รู้แล้วไม่เป็นไร
ลุยให้เต็มที่
พี่กดสั่งเนี่ย
หนูว่าบอก
หนูเพิ่ง 3,000 เนี่ยเฟิร์สมัน 300,000แล้วน่ะ
ในไลฟ์หนูแล้วหนูบอกในไลฟ์หนูแล้วว่าคนอย่างพี่โกติเป็นล้านแน่นอน จริงๆอ่ะทำให้ได้
เอาถ้าพี่โกติร้ายได้เป็นล้านนะผมจะขอเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะ
โอ้
รับ
โกติสอนทาเซรั่มหน่อยค่ะ
เนี่ยสั่งทาตรงเนินใช่ไหมคะกีบนอกกีบในทาโหนกได้ตรงไหนดำๆป้ายไปตรงนั้น
เหรอ
ทากีบนอกกีบใน
มั นบำรุงด้วยใช่ไหม
ใช่มันก็ skincare ทาหน้าพี่โกตินึกออกไหมว่าคนทาหน้าคนทาครีมหน้ากับคนไม่ทาครีมหน้าหน้าก็ต่างกันคนทากีกับคนไม่ทากีหน้ามันก็ต่างกันก็มันก็เป็นคือเราอ่ะชอบแบบเข้าใจว่ากีมันคือแบบ 7,000 แล้ว ทาเซรั่มเลียเลยเร็วๆเลียเลย
นี่ โอ้โห
เลียเลยลาเลยเทียแล้วเลียเลย นี่ผมนั่งอยู่ข้างคุณเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณไปร้านกับแฟนคุณแล้วคุณเลียให้ดูเนี่ยคือ <laughs> น่าจะขายได้เยอะนะผมบอกก่อน <laughs> ทำไมหัวเราะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะ
นี่
พี่สั่งซื้อเลยนี่
สั่งซื้อเลย ไม่ใช่บุตรอย่างนั้นดึงนี่คุณมือไม้สั่นมือไม้สั่นหมดแล้วมือ
อ๋อ สมมุติว่า
<laughs> ไม่ต้องสมมุติก็ได้
นี่
นี่อ่ะโหนกนะโหนกนะ
อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ
วันนี้ต้องลองค่ะลองเลยคุณพี่แอปเปิลพี่แอปเปิลน้องบอกอย่างหนึ่งนะเซรั่มทากีเนี่ยมันเป็นเซรั่มที่แบบทำให้กีเราสว่างได้ด้วยนี่
จริงไหม
เห็นไหมนะเขากินได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันเป็น food grade มัน food grade เราทำทุกอย่างไหมเป็น food grade เพราะว่าเรา ไม่อยากเป็นฆาตกร
ใช่ดี
นะคะ
รสชาติดีอ่ะ
ครีมกำจัดขนมอยตะกร้าไหนไม่มีครับ
พี่ ไม่มี
ไม่ได้ปักจริงๆมันมีแต่มันไม่ได้ปักนะครับเพราะว่าไม่ได้ร่วมรายการ
เอาแค่ที่มีเอาแค่ที่มี
นะครับ
พี่ชายอะไรครับผม
พี่ใครอะไรครับ
คุณติ่ง ถ้าคุณอยากจะแบบว่าให้แฟนรักแฟนหลงผู้ชายก็ซื้อได้
ใช่
ผู้หญิงก็ซื้อได้
ใช่
ผู้หญิงซื้อไปใช้ ผัวไม่ออกจากบ้านบอกเลยหัวปักหัวปั๊ม จริงๆ
การันตีใช่ไหม
การันตีหัวปักหัวปั๊ม นอนดมนั่งดมอยู่นั่นแหละนะฮะ
พี่โกติบอกครับ
เบาเบาครับครีมใหญ่
เบาเอาเบาครับชิมใหญ่เลย
ยายเนยสั่งด้วยพี่แอมสั่งหรือยัง ช่วยน้องคนละกระปุกกระปุกไป ครีมก็ได้ครีม
ใช่เซรั่มทากีน้ำยาล้างกีก็ได้อะสเปรย์ผมหอมก็ได้ ยาสีฟันก็ได้อะช่วยพี่โกตินะครับในการแบบคือตอนนี้ทุกคนจ๋า700กว่าคนที่อยู่ในไลฟ์นี้อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ฮะ 9,000 บาทแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมไวขนาดนั้น แบบใหม่เกิน ไม่ใหม่คุณพี่ขาต้องบอกว่ากีเราเนี่ยก็ของเก่า บางคนเป็นของโบราณไปแล้วกีเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่เราอันนี้ก็แบบใหม่
ใช่ใช่
แสดงว่ามันจะอัปเกรดของเก่าๆเป็นของใหม่ๆได้
เออจริง
เป็นการอัปเกรดซอฟต์แวร์ของกี
ๆ
นี่อัปเกรดซอฟต์แวร์ให้หวานขึ้นเนี่ยต้องลูกสาวมาสั่ง
พี่แอมให้ลูกสาวสั่งเลย
สั่งเลยครับสั่งเลยแล้ว
สั่ง
ทาได้ทาของผู้ชายได้เอาเชื่อไหมพี่โกติน้องจะเล่าให้ฟังไอเซรั่มตัวเนี้ยมันจะมีเหมือนกับผู้หญิงกับผู้ชายเขาเพิ่งนัดเดทกันใหม่ๆตอนแรกเขากล่าวว่าจะนัดเดทกันวันศุกร์เขาคุยกันวันเสาร์เขาบอกว่าวันศุกร์จะนัดเดทกันพอวันเสาร์คุยกันวันนั้นมาเลยเพราะว่าผู้หญิงบอกว่าใช้ลีลิโกะอยู่
เหรอ
นึกออกปะคือเขาอยากชิมเขาอยากรู้ว่าเป็นยังไงคือมันไม่ใช่ว่าแบรนด์มันไม่มีชื่อเสียงแบรนด์มันมีชื่อเสียงผู้ชายบางคนก็รู้จักว่าถ้ากีคนไหนใช้ลีลิโกะนะกีเขาจะหวาน
แล้วก็หอม
ตอนแรก คือผู้ชายก็คืออยากลอง test เลยนัดเลยเพิ่งคุยกันวันเดียวมาเลย
เหรอ อยากไปลองทาเลยอ่ะ
นั่นแหละอันเนี้ยเอาไปให้เลยเดี๋ยวให้น้องเขาเบิกให้เอากลับบ้าน ให้เบิกให้เอากลับบ้านเลย
ขอดูรีวิวด้วยนะ
อะไรนะ
ขอดูรีวิวด้วยนะ
จะดูทำเหี้ยอะไรมึง อีนี่
ยินนี่เขาขอไปเขาจะไปทำรีวิวลงช่องเขาด้วยนะ
แล้วมันดูจริงด้วยนะนี่มันดูจริงด้วยนะ
ทาจริงมันทาจริง มันทาจริงมันบอกว่าจะทาจริง
ใช่มันทาจริงเมื่อก่อนเขาบอก เฟิร์สมานี่แป๊บมานี่แป๊บ ให้
มา
ช่วยพี่โกติขายดีกว่า
ถามเนาะ
อยากทำยอดให้ได้แบบ เอ้ยทุกคนทำยอดให้พี่โกติเป็นล้านดิอยากให้พี่โกติชนะอันนี้ลูกพูดจริงๆพี่แล้วชนะแน่จริงๆเพราะว่าคะแนนเดิมของพี่มันสูงโด่งอยู่แล้วอุ้ย
ไม่
spoil อุ้ย
spoil ไหนละ
อุ้ย จริง spoil หน่อย
กูสูงอะไรกูสูงมึงพูดดิมึงพูดใหม่5 EP กูยังศูนย์อยู่เลย
ใช่ลืมไปแหมทำเป็น พี่โกติหมอดูเขาดูไว้ด้วยค่ะ
ฮะ
ว่าซีซั่น2เนี่ยคนที่ชนะคือผู้ชายค่ะ หรอ ใช่
จริงป่ะ
หนูจริงๆแล้วหนูรอเลยเนี่ยคนดูพี่เยอะกว่าหนูแน่นอนแล้วหนูได้300,000พี่จะไม่ได้ล้านได้ไง
ไม่ใช่
คนดูหนู 300เอง
อ๋อ
แต่ว่าคนที่เขาเอาพี่สั่งกันก่อนสั่งไป
สั่
สั่งอันก่อน
งนี่คนนี้เขาพูดไปเรื่อยๆมีแต่คนกดสั่ง
แล้ว
จริง
ตอบพี่ก้องเอาน้ำไหมเอาน้ำ
รีวิวอ่ะปีขาวอ่ะตัวปีขาวขายดีพี่อ่ะพี่ดูคน 21 คนกำลังซื้อนะ
ปีขาวเนี่ยขายดีมากอีปีขาวเนี่ย อีปีขาวเนี่ย
เห็นปะ
ตัวไหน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 
ยอดขาย 12,000 แล้วเนี่ย
ทุกตะกร้า
อีปีขาวที่พี่กำอยู่นี่ไงปี
นี่ขายดี
เนี่ย
ขาวเนี่ย
มาก
เหรอ
แล้วกำหนูต้องกลับบ้าน
กำเหมือนจะคือผมเอาให้คุณใหม่คุณไม่ต้องเอาของผมไปแล้วก็เลียเลย
นี่ พี่ทาเลยนี่ แล้วพี่แล้วเลียเชื่อหนูเลีย
ทำไมกูต้องเลียมือมึง
ล้างแล้วจริงๆค่ะเลีย
กูกินมา2 รอบแล้ว
อ่ะบอกก่อนว่าหวานไหม
หวานหวาน
จริง สกปรกชิบหายเห็นปะหอมไหมหอมอะไร
ไม่มันเค็มมือมึงแหละ
EP หน้าเราก็ได้ไปไอ้นี่กันอยู่แล้วพอดีอะ EP หน้าเราได้ไปไอ้นี่กันอยู่แล้วค่ะไปออกเที่ยงบันเทิงกันอยู่แล้ว
สเปรย์ผมตะกร้าไหนสเปรย์ผมตะกร้าไหนตะกร้าหนึ่ง
ตะกร้าหนึ่ง
สเปรย์ผมตะกร้าหนึ่งสเปรย์ผมเองเนี่ย
กดให้ไว
สเปรย์หอมมาก
นี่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 
หอมไหมอ่ะ
เขาช่วยกันมา
ฉีดผมแต่มึงฉีดเข้าหูกูเพื่ออะไร
หอมไหมหอมไหม
หอมไม่ใช่อันเนี้ยใบมิ้นใช้กูดมหัวอยู่หอมอยู่แล้ว
คือเมียเขาใช้อยู่แล้ว
แฟน บ้านี่
ยังไม่ได้แต่งกันเนาะ
ให้เกียรติผู้หญิง
ตะกร้าสองอะไรตะกร้าสองยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ยาสีฟันฟันขาวกินปากหินปูน
จริงป่ะ
หนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้นานไหนไหนลูก
แผง
หนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้430เนี่ย
หนึ่งหลอดใช้ได้4 เดือน
4 เดือนเนี่ยผมที่ผมบีบเกินจำนวนจริงนะทำไมจริงๆใช้นิดเดียวนิดเดียวยาสีฟันฟันขาวกลิ่นปากหินปูน อันนี้ผมบีบออกมาจากหลอดจริงๆเลย
ครับผมนี่
432 ครั้งใช้ได้นานมาก
ยาสีฟันก็มีกดสั่งนี่ยาสีฟัน
ยาสีฟันแล้วราคาดีด้วยนะวันนี้
ใช่ไหม
ยาคาดีด้วย คุณต้องชนะผู้ชายที่เข้าไลฟ์ผมมาเองเนี่ยก็หนึ่งคือซุงวอนคนที่สองก็จะเป็นโอเว่นคนที่สามก็จะเป็นพี่ ทีนี้คือซุงวอนเนี่ยเขาแค่เอายาสีฟันวางไว้ตรงเป้าคนซื้อแล้ว
จริงป่ะ
มันไม่พูดอะไร400หลอด
เขา
มันไม่ต้องพูดอะไรเลย มันเอาวางไว้อย่างเงี้ยพี่โกติมันวางไว้อย่างเงี้ย
จริงป่ะ
แล้วเขาก็มันแค่บอกว่ายาวมากใหญ่มากได้เยอะมากยาวมากใหญ่มากเยอะมากมันพูดแค่นี้ มันพูดแค่นี้จริงๆ
เดี๋ยวคือหนูกลัวว่าเวลาเขาหนูเอามาวางตรงเนี้ยเขาจะไม่โฟกัสยาสีฟันเนี่ยเขาพยายามหาของหนูอยู่หรือเปล่า พี่ใครเข้ามากดเลยกด
ใครเข้ามาจะสั่งตะกร้าไหนสั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะเข้าไปดูก่อนอย่าถามอะไรถามใครรู้อยู่แล้วใครรู้จักมันอยู่แล้วไอลีดิโกยาสะไอที่น้ำยาล้างน้องเซรั่มทาน้องอะไรเงี้ยยังไม่ได้คิดตัดสินใจแต่ตัดสินใจไลฟ์นี้ยังทันเพราะคูปองมีเยอะ
ลอง เข้าไปดูก่อน อันนี้ใครสงสัยอะไรนะฮะสงสัยอะไรอยากรู้อะไรถามได้เลยอยากรู้อะไรถามมา
ถามมาเลยถามมาเลยแล้วไลฟ์คุณนี่ไม่ค่อยมีใครถามสินค้าเลยนะสั่งแล้วนะครับ
ขอบคุณครับพี่เบลล่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ยายแหม่มพี่เบลล่าสั่งหรือยังสั่งยาสีฟันไป8 หลอดพี่เบลล่า
8 หลอดคนดูจะเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเยอะก็ต้องแสดงศักยภาพหรือว่าเขาสั่งไลฟ์เฟิร์สหมดแล้ววะ
เฮ้ยไม่หรอกลูกค้ามาเป็นเวลาหวัดดีนะครับหวัดดีนะครับทุกคนจ๋ารายการตะกร้าไหนสอบถามกันได้เลยน้ำหอมผมเจเฟิร์สไปไหนแล้วเนี่ยไปเยี่ยวแล้วมั้งน้ำหอมผมสีเหลืองหอมวานิลาคาราเมล
ใช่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 อันนี้ใบมิ้นก็ใช้อยู่เวลาดมหัวเขาแล้วแบบว่าหอม
งุยจริงหอมจริงแล้วหอมไม่มีแอลกอฮอล์
จริง
หอมมันแบบหอมไม่ได้ฉุนแล้วแสบจมูกจุดซ่อนเร้นนะเป็นน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นสีเหลืองหอมเย็นซูกัสปีโป้ขนมหวานมึงไปเอากันไว้ไกลกันจังเลยวะฮะมึงไม่ได้ไกลกันหน่อยวะ
พังไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจัดให้ค่ะนาย
น้ำยา
ทุนหัวของเบา
น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นมีทั้งหมด4กลิ่นสีเหลืองหอมเย็นซูกัสปีโป้ขนมหวานสีขาวหอมชาเขียวชาขาวคาโมไมล์ชมพูหอมดอกไม้ทั้งสวน top note สตรอเบอรี่
อ่า
ชมพูพีชสตรอเบอรี่ดอกซากุระ เอางี้ถ้าเราจะต้องใช้น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นนะคิดอะไรไม่ออกซื้อสีชมพูไปก่อน
อ่า
ชมพูตัวนี้ซื้อไปก่อนเลยแล้วก็เอาเซรั่มทากีล้างเสร็จล้างฟองออกก่อนอย่าเอาออกไปทั้งฟอง
ครับ อ่า
นึกออกไหมเผื่อใครคาบไปขมเลยนะบอกก่อนนะหล่อนล้างฟองออกก่อนให้ร้อยแล้วหล่อนก็ทากี
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
พอทาเสร็จปุ๊บเองเนี่ยคือจะเผื่อกดอุบัติเหตุมีใครมีมุดอะไรลงไปก็คือ
เหลืองหอมจริงค่ะ
หอมติดเลยขอบคุณมากครับ
นี่ นี่นี่นี่
ส่วนใครใช้เซรั่มตัวนี้แล้ว <coughs> ฝากคอมเมนต์บอกเพื่อนหน่อยเร็วใช้ไปแล้วสว่างหรือเปล่ากดปักตะกร้ายาเซรั่มทากีให้หน่อยใครใช้แล้วสว่างสีเป็นยังไงบอกหน่อยเร็วบอกหน่อยเร็วใครใช้ตะกร้านี้แล้วเป็นยังไงบ้างเซรั่มทากี
พี่ช่างแอนขอบคุณมากหอมติดเลยสั่งพี่ช่างแอนสั่ง
ใช่ครับหอมไม่ได้ติดหอมติดที่กีนะ
อ่า
หอมติดหน้าคนมุดออกไปข้างนอกเลยพี่โกติสว่างจริงค่ะเห็นไหมคุณส้มเองบอก
<laughs> อ่า
เนี่ยสว่างจริงค่ะกี่วันสว่างบอกเพื่อนด้วยสีสว่างมากเห็นไหม
สว่างมากพี่ฟ้าขอบคุณมาก
อ๋อสว่างมากใช่ครับทุกคนนะใครสนใจสั่งในไลฟ์นี้สั่งได้เลยมี2ขนาดนะ10 ml กับ30 ml
จ้ะ
นะนี่เซรั่มทากีสว่างสว่างกว่าอนาคตผู้ชายที่ทิ้งเข้าไป
โอ้โห
นะ
เฉียบเฉียบ สั่งแล้วก็สีเหลืองขอบคุณมากครับพี่บุญปลูก
และ สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับผมนะตะกร้าใดก็ตามใครสนใจนะครับกดสั่งในตะกร้านี้ในไลฟ์นี้คูปองเยอะมากคูปองเยอะมากหมอกล้องทำถึงมานะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับผมนะจริงๆอยากทำให้มันล้นนะคะนะตอนแรกก็คือจะอัดมาให้เต็มแต่ว่าตอนระหว่างส่งกลัวหลอดแตก
อ่า หลอดมีแค่นี้
หลอดมีแค่นี้นะครับอ่ะน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นเซรั่มสเปรย์วันนี้แบรนด์ลิลิโกจัดลดโปรโมชั่นในไลฟ์ของพี่โกติ
อ่า ครับ
ใครสนใจสั่งซื้อในไลฟ์นี้ได้เลย ของอ่ะส่งออกพรุ่งนี้ทุกออเดอร์ไม่มีค้างสต็อกผมส่งวันต่อวันเลยนะครับ
เอาเหรอ อ่า
<coughs> นะน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นพี่โกติชอบกลิ่นไหน กีสว่างตะกร้าไหน ตะกร้านี้ตะกร้าไหน ตะกร้า 7 ตะกร้า 7 ตะกร้า 7นะครับผมนะกีสว่างตะกร้า7
นี่ฮะเดี๋ยวปักให้เดี๋ยวปักให้เดี๋ยวปักให้ นี่นะครับผม กีสว่างใสเนียนนุ่มนะครับหวานเจี๊ยบ
แน่นนุ่ม หวานเจี๊ยบเอาหน้า
หวานเจี๊ยบ
อังได้เลยเอาหน้าอังได้เลยนะคะนะเอาหน้าอังได้เลยแล้วมันจะเนียนจะนุ่มจะฟูจะขาวขึ้น จากรีวิวผู้ใช้จริงนี่พี่หญิงก็ใช้นะ <coughs> นี่พี่หญิงก็ใช้
อ่า
เนี่ยเขาจะ
อ๋อใจเย็นพี่หญิงใจเย็นโอ้โห จะขายของทุกที่เลยไม่ได้นะพี่หญิงนะ
แต่ละกลิ่นอะไรเดี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรแต่ละกลิ่นอะไรเดี๋ยวแต่ละกลิ่นยังไงคะใช้แต่สีชมพูหมายถึงน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น
อ่า
สีเหลืองหอมเย็นซูกัสปีโป้ขนมหวานนี่เรียงอย่างนี้ผมจะพูดถนัดนี่
ครับอ่าโอเค
สีขาวหอมชาเขียวชาขาวคาโมไมล์
อ่า
สีชมพูหอมดอกไม้ทั้งสวน top note สตรอเบอรี่ส่วนสีนี้เป็นสีชมพูพีช
อ่า
กลิ่นนี้สีเหลือง
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงแบบสไตล์สีเหลืองเนี่ยจะเป็นผู้หญิงแบบกระโชกโฮกฮาก
อ่า
ขอโชกโฮกฮากแบบ ขออมหน่อยอะไรเงี้ยแบบขออมหน่อยอยากอมโว้ยนึกออกไหม
อ่า
เนี่ยสีเหลืองจะเป็นคนแบบนี้
ถ้า ถ้าสีขาว
ขออมหน่อยค่ะ ขออมหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวอ้อนอ้อนอมอ้อนอ้อนอ้อนสีชมพูอันนี้คือ อันเนี้ยไม่อ้อน มุดเลยก้มเลยคือแบบใช้กายวาจาเป็นตัวสั่งว่าแบบ เขาเรียกว่าปากไม่ขอ
กลิ่น
กายมันสั่งให้ทำ
ส่วนสีนี่นะ
ส่วนอีนี่คือ <coughs> ส่วนอีเนี้ย จะเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจะเป็นคนแบบ ถ้าอยากได้อะไรกูต้องได้ มันจะไม่เหมือนอีนี่แบบ คือไม่ได้ไม่เป็นไรกูหาใหม่ได้อีนี่คือสายบุก
อยากได้ต้องได้
เลยอยากได้ต้องได้
เพราะฉะนั้นอยากซื้อต้องกดสั่งตะกร้าเลย
กลิ่นมันจะดูแบบพุ่งอีนี่กลิ่นพุ่ง
เอาเหรอ
อีนี่พุ่งอีนี่ก็พุ่งสายพุ่งเหมือนกันแต่พุ่งคนละแบบ อีนี่พุ่งไม่ค่อยทนพุ่งไม่นานพุ่งไม่นานแบบเหมือนแบบถ้ามึงไม่เอาชาติกูไปแล้วเรื่องของมึงกูจะไปหาผัวใหม่อีนี่คือกูต้องได้
นี่มีบอกว่าแฟนชอบมากเลิศจริง
เนี่ยแฟนชอบมากเลิศจริงเห็นไหม อ่ะทุกตะกร้าตอนนี้มีคูปองนะลูกนะหนูซื้อเก็บได้หนูซื้อเก็บนะลูกนะก่อนที่มันจะเป็น11 11ตอนนี้คูปองก็มาแล้วรีวิวไม่คิดว่าจะสว่าง วาบแต่มันจริงมากตุนค่ะวันนี้
มาตุน
มันสว่างจริงเนี่ยมันสว่างจริงมันสว่างจริงว่าไปนะครับผมนะ
พี่บี
จากชมพูวันนี้ต้องพีชค่ะเนี่ยสีชมพูตอนนี้คือขายดีมากอีชมพูพีชนี่ก็กลิ่นใหม่มันเพิ่งออกมาในวันที่ไปออกรายการสเปรย์ฉีดผมหอมกลิ่นไหนหอมต่างกันยังไงสเปรย์ฉีดผมหอมมีทั้งหมด3กลิ่นอันนี้ผมถือเองพี่โกติน่าจะเต็มมือพี่แล้วเนี่ยอะอย่างนี้พี่โกติน้องจะเล่าให้ฟังว่ามัน
ไม่ได้เราถือให้เราถือ
สเปรย์ผมหอมมีทั้งหมด3กลิ่นสีเหลืองเนี่ยหอมวานิลาคาราเมล เป็นแบบสายแบบคุมเกมสายคุมผัวนะส่วนสีฟ้าเนี่ยเหมือนเด็กมหาลัยเหมือนดาวมหาลัยโปร่งใสโปร่งแสงวานิลาเบอร์รี่
ใส
ส่วนสีชมพูเนี่ยสายแบบเขาเรียกว่าสายสับขาหลอกสายสับขาหลอกสายตู้ซ่าซาบซ่าน เป็น สามกลิ่นนี้เองเนี่ยติดหนังหัว100 วันจนกว่าจะเผา แต่พอเข้ารายการเราบอกว่าติดหัวจนกว่าจะสระ เข้ารายการไงแต่เรื่องจริงที่เราทำเนี่ยเราทำติดหัวจนกว่าจะเผา
โอ้โห
เผาไปยังเป็นกลิ่นขี้เถ้าอยู่เลย
ที่ล้าง
สว่างมากอีกเสียงหนึ่งนี่ไงอะไรเนี่ยน้ำยาล้างกลิ่นยังไงสีเหลืองอ่ะตอนนี้คุณต้องพูดน้ำยากี่รอบน้ำยาล้างสีเหลืองหอมเย็นซูกัสปีโป้ขนมหวานสีขาวหอมชาเขียวชาขาวคาโมไมล์ชมพูหอมดอกไม้ทั้งสวน top note สตรอเบอรี่ส่วนสีชมพูพีชเป็นสตรอเบอรี่ดอก
เอาตัวใหญ่ไหม
เอาตัวใหญ่ออกเนาะ
แบตหมดใช่ไหม ครับ
ต่อจ้าขายของต่อนะจ๊ะหวัดดีจ้าทุกคนจ๋าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่ ตะกร้า 3โปรโมชั่นไหมคะ
ตะกร้า 3โปรไหมโปร มีโปรอยู่แล้วจะลูกไม่ต้องรอ
โปรทุกตะกร้าไปดูฮะไปลองไปดูกดดูครับผม
อ๋อมีโปรทุกตะกร้าอยู่แล้วจะลูกไม่ต้องรอเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นโปรร่วมแคมเปญกับรายการ
ใช
The Social Warrior นะครับนะมีคูปองอยู่แล้วนะครับผมนะใครเข้ามาแล้วนะจ๊ะฝากเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ใครสนใจตะกร้าใดกดตำกดสั่งกดซื้อกันได้เลยนะครับแบรนด์เราส่งของทุกวัน
่ ครับ
นะใครเข้ามาแล้ว <coughs> เอาผมถามพี่โกติหน่อยทำไมไปรายการ Social Warrior ทำไมไป
จริงๆแล้ว มาตูมเขาก็ถามหนูนะว่าเฮ้ยพี่มันเป็นรายการที่แบบว่าเป็นเรียลิตี้นะแล้วถ้า พี่อยู่ในวงการมานาน ถ้าพี่แพ้เนี่ย มันอาจจะแพ้ได้นะเขาก็บอกเราอย่างนี้เราบอกว่าไม่เป็นไร เราแพ้ได้คนอย่างเราแพ้คือจริงๆแล้วหนึ่ง อยากเปิดโลก ของ TikTok เพราะว่าหนูเข้ามาในวงการ TikTok เนี่ยวงการขายของหรือว่าอะไรเงี้ย เปิดกล่องไม่ทันแล้วตอนนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คือหนูก็รู้สึกว่า จริงๆ เราอยู่ในวงการมา30 ปีก็จริงแต่ว่าในสังคม TikTok เนี่ย หลังจากที่หนูเลิกกับแฟน หนูก็มาดิ่งอยู่กับยูทนี่แหละ อยู่กับยูท แบบ
ตอบ
มาคุยมาอะไรเงี้ยแล้วพอปุ๊บมันก็มีโลกของหนู โลกของหนูคือโลก TikTok ของหนูเนี่ยห้องของหนูก็คือเป็นห้องที่แบบว่าทุกคนจะเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วทีนี้หนูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ติดกลายเป็นติดไลฟ์ทุกวันไลฟ์ทุกวันไลฟ์ทุกวันคนก็เข้ามาอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บพอเข้ามา ทางรายการนะเขาบอกว่าเขาอยากจะเชิญหนูไปเพราะเขาเห็นหนูใน TikTok บ่อย อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปก็ไปก็คือหนึ่งเราไปเปิดโลกก็คือเราอยากได้ contact
อ๋อ
<coughs> contact ตรงนี้หมายความว่าหนูเนี่ยเป็น ผู้เข้าแข่งขันที่ยอด follower คนติดตามน่าจะ น้อยน้อยสุดเลยแต่ละคน5
หรอ
ล้าน8 ล้าน10 ล้านเฟิร์สเท่าไหร่5 ล้าน ถูกป่ะไอ้เฟิร์ส5
ใช่
ล้านอย่างอะตอมเนี้ย14 ล้านแต่ละคนก็คือเยอะหมดทีนี้หนูรู้สึกว่า เราใหม่มากกับวงการ TikTok ก็เลยอยากจะไปเปิดโลกของเราอะว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในช่องหนูเนี่ยคลิปยังไม่ค่อยได้ลงมากเลยซ้ำ คลิปก็จะเป็นคลิปแบบว่า ให้หลานช่วยตัดต่อเวลาลงในรายการอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยพอไปเสร็จปุ๊บก็ หนูอยู่วงการมา30 ปีหนูพูดตรงๆเลยนะ ไม่เคยเจอรายการแบบนี้เคยเห็นแต่ไม่เคยเข้าไปอยู่ในนั้น พอตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นหลายคนถามนะเอ้ยไอ้ที่ดราม่ากันอ่ะ
เซ็ตหรือเปล่าเซ็ตใช่ป่ะ
เซตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าหนูเครียดมากเวลาไปอัดรายการยุทธหนูจะรู้ดี เวลาหนูกลับมานะทุกคนในห้องหนูเนี่ยโห รู้เลยอ่ะทุกคนในห้องรู้เลยว่าหนูไปอัดรายการนี้มาคือมันเป็นรายการที่แบบ
เครียดใช่ไหม
ดีฟแบบ จะบอกว่าไงคือแต่ละคนที่ บางคนก็แบบแต่ละคนมีอีโก้ไงพี่ก้องเข้าใจปะ
อ๋อมีแต่เบอร์ใหญ่ๆเนาะ
มีแต่เบอร์ใหญ่ในช่อง
มีเบอร์ใหญ่
TikTok อย่างเงี้ยแล้วแบบพอเบอร์ใหญ่ไปเจอกันอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ รู้สึกว่ากูไม่ยอมไอ้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้ว master แต่ละคนอย่างเงี้ย อย่างพี่ลูกเกด แล้วบังเอิญ นัทนิสามันก็ไป fight กับพี่ลูกเกดตั้งแต่แรกว่า พี่ลูกเกดถ้าสมมติว่าทำในรายการทีวีอย่างเงี้ยเขาโอเค แต่ถ้ามาสังคม TikTok พี่ลูกเกดไม่ทันเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทั้งลิเดียทั้งไอ้
นิกกี้
นิกกี้อย่างเงี้ยทั้งสี่คนมันก็ฟัดกันไปฟัดกันมาหนูโอ้โหในสตูบรรยากาศมันอึมครึม บรรยากาศมันแบบ แหวกขนหน่อยค่ะ อะไรวะขน
ถูกแวกคน ไม่มีครับไม่ได้มีในร่วมรายการของ Social Warrior นะขออภัยที่ปักตะกร้าเนี่ยเป็นตะกร้าของรายการ Social Warrior นะครับผมนะยาสีฟันเด็ก7ขวบแปรงได้นะครับแต่ตะกร้า2ตะกร้า2จัดโปรหรือยังคะจัดแล้วจะลูกมีคูปองแล้วนะครับตะกร้า 2มีคูปองแล้วนะครับผมนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ พี่ไปกดกันได้นะครับกดกันได้นะ
ปกติตะกร้า2เนี่ยมันจะประมาณ180 190ประมาณนี้ครับแล้วนี่มันมีคูปองประมาณ40 บาทเลยสามารถซื้อได้เลย
ก็อย่างที่บอกว่าพอหนูได้ไปรายการนี้แล้วแบบจังหวะมันนรกมาก จังหวะนรกมากสำหรับชีวิตหนูนะคือตอนแรกอยู่ทีมลิเดีย ใช่ไหมแล้วโดนล่าสุดเนี่ยโดนสวิตมาโดย
เซีย
เตย่า แล้วพอสวิตมาเสร็จปุ๊บทีมอื่นชนะตอนแรกทีมนัทนิสาชนะเข้าใจไหม
อ๋อ